ขนโคเคนในกางเกงชั้นใน ดันสติแตกจนโดนจับได้ ถ้าจิตไม่แข็งก็ไม่น่าแอบเอาโคเคนตั้ง 3 กิโลใส่ไว้ในกางเกงในเลยเนาะ การลักลอบนำเข้าโคเคนต้องใช้ทักษะหลายอย่าง ที่สำคัญที่สุดก็คงจะเป็น ต้องตั้งสติให้ดีขณะผ่านศุลกากรและกองตรวจคนเข้าเมือง น่าเศร้าสำหรับโรฮันไมเออร์วัย 39 ปี ที่ดันสติแตกซะก่อน สจ๊วตจากสายการบินแคริบเบียนรายเนี่ย มาถึงสนามบินนานาชาติ Fort Lauderdale ฮอลลีวูดจากจาเมกา ขณะที่เขากำลังเดินผ่านด่านศุลกากร เขาก็เริ่มเหงื่อรินไหล ราวน้ำแข็งใสในช่วงสงกรานต์จนเจ้าหน้าที่ต้องสงสัยแล้วก็ขอตรวจค้น ตรวจไปตรวจมา โรฮันก็รีบตะโกนออกมาว่าได้นำโคเคนมา เพราะว่าจะต้องเอาไปส่งต่อ หลังจากการตรวจค้นร่างกาย เจ้าหน้าที่พบโคเคนมาติดกับขาภายใต้กางเกงชั้นในขายาวของเขา โรฮันกล่าวว่าเขาจะได้รับค่าจ้างราว 350,000 บาท หากว่านำส่งโคเคนได้สำเร็จ แล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ทำแบบนี้ คราวหน้าขอรับค่าจ้างก่อนจะปฏิบัติงาน จะรุ่งกว่าไหมจ๊ะพ่อคุณ